เนี่ยเราไปถอยเยอะไง ถ้าเราไม่ถอยเยอะเราก็ชนะแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งวัชรพลก็เริ่มมีอายุแล้วเนี่ยมันเป็นบ้านปลายเนี่ยกำลังที่เขามาต่อยไฟเนี่ยมันเป็นไฟแรกเขายังกำลังยังไม่ดีเท่าไหร่แล้ว การป้องกันตัวเนี่ยการชนะแล้วเหมือนก็คุมเกมไม่เป็นแบบนี้ เมื่อเช้าเมื่อวานก็ได้คุยกันแล้วว่า ก็จะต้องต่อยให้ดีกว่านี้แล้วเราถือว่า เราต้องต่อยคุ้มคนที่เขา มาดูพีเค มาดูรายการเชฟบุญธรรมแบบนี้ ก็ได้คุยกันแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวไฟหน้าเขาขอแก้ตัวทำใหม่ให้มันดีกว่านี้
การตัดสินถือว่าโอเคแล้วเสมอ
โอเคอ่ะเพราะว่าเขาตัดสินแบบนี้มันเป็นสิ่ง ที่กรรมการเขาทำถูกต้องผมก็ดูแล้วโอเคนะเพราะว่ายก3น้ำเงินได้ ยก4ผมได้2แต้มยก5นี่ ผมแพ้ถ้าว่ามันก็เจ้าอ่ะ4-8 10-8ที่เขาตัดสิน3เสียงเนี่ยผมว่าโอเคนะ ผมว่าเยี่ยมนะ
ขอบคุณครับ